と
กลับมาแล้วเหรอคะคิริโตะ
帰ったのね。
なあ、セルカ。
เห็นน้องเขายิ้มแล้วก็มีแรงกำลังใจนะครับนะ
ああ、そうだ。今少し話せるかな。
<coughs> วิทย์มึงดึงสติมึงดึงสติ พอจะมีเวลาว่างไหมอะเซเกะ
私？
มีค่ะมีเวลาว่างค่ะ
ええ、別に構わないわよ。
พี่ต้องการอะไรเดี๋ยวมึงอย่าสกปรกวิทย์มึงตั้งสติมึงอย่าจิตใจสกปรก
その、
ขอถามหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของพี่สาวเธอน่ะ
聞きたいのは、セルカのお姉さんの。
私には
คือหนูไม่มีพี่สาวค่ะ
お姉さんなんてい
ユージオに聞いたんだ。
แต่ว่าอีกรบอกว่าเธอมีอลิสเป็นพี่สาวคนโตไม่ใช่เหรอ
君にアリスっていうお姉さんがいたこと。
ユージオがあなたにアリス姉様のことを話したの？
เอ้าเดี๋ยวก่อนนะคะอีกรบอกก็เหรอคะเนี่ย นี่
どこまで？
เขาบอกไปถึงขนาดไหนคะเนี่ย เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ
アリスもこの教会で神聖術の勉強をしてたことや、
บอกถึงขนาดที่ว่าเป็นผู้ใช้เวทแสงนะครับนะแล้วก็ถูกพาตัวไปโดยกองอัศวินเมื่อ6ปีก่อน
6 年前、整合騎士に連れて行かれたってこと。
そう。
อย่างนั้นเหรอคะ
ユージオ忘れたわけじゃなかったんだ、
ยูจีเนี่ยไม่ลืมพี่อลิสจริงๆเหรอคะเนี่ย
アリス姉様のこと。
え？
ฮะทำไมอะเนี่ย
村の人はお父様もお母様もシスターも
คุณแม่ของฉันแล้วก็คุณพ่อของฉันแล้วก็บรรดาน้องสาวพี่สาวของฉันนะคะนะ
決してアリス姉様の話をしようとしないの。
ไม่มีใครพูดถึงอลิสเลยค่ะหมายความว่าไงหมายความว่าทุกคนลืมกันหมดเหรอ
まるで最初からアリス姉様なんて
เหมือนกับว่าพี่สาวไม่เคยมีตัวตนมาก่อน
いなかったみたいに。
ユージオはすごくアリスのことを気にかけてるみたいだぜ。
ไม่นะเพราะว่ายูจีค่อนข้างจะเป็นห่วงเลยแหละแล้วก็ ยิ่งเป็นห่วงตั้งแต่ตอนที่อยู่ๆพี่สาวอลิสของเธอน่ะทิ้งเธอไปด้วยไหมล่ะ
それこそ
ถ้าหากว่าเขาเนี่ย
天職さえなければ今すぐオートまで探しに行きたいくらいに。
ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็บางทีเนี่ยเขาอาจจะเข้าไปในเมืองหลวงเพื่อไปตามหาอลิสก็ได้นะ
そうなの。
อ๋อเหรอคะ
じゃあ
นั่นก็อธิบายได้สิเนาะว่าทำไมเขาถึงไม่ยิ้มมาเลยตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะคะ
ユージオが笑わなくなったのはやっぱりアリス姉様のせいな。
ユージオの物腰は静かだが、
นั่นแปลว่ายูจีนน่ะมีความรู้สึกเหรอแล้วก็มีความรู้สึก
俺の前で笑ったことは
ประมาณว่าเป็นคนดีอะไรประมาณนั้นเหรอแล้วก็เลยทำให้เขาไม่ยิ้มอย่างนั้นเหรอใช่แล้ว
一度や二度ではない。魂は単なるプログラムではありえない。
การที่ยูจีเนี่ย จะมาบอกว่าเขาเป็นแค่ NPC หรือว่าเป็นแค่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทั่วไปคงไม่ใช่แล้วล่ะ
彼は俺と同じ本物の意識、
เขาน่าจะแบบมีไม่
魂、
วิญญาณอะไรอย่างนั้นมันคงไม่มีหรอกพระเอกกำลังพยายาม
フラクトライトを持ち、
考えているの？
คิดแบบว่าเป็นระบบคอมพิวเตอร์อยู่นะครับนะ แล้วเขา แล้วพี่คิดยังไงเหรอคะ
いや、
อ๋อไม่หรอก
ちょっと思っただけ。
ก็เอาเป็นว่าก็ขอบคุณที่เล่าให้ฟังนะ
ユージはきっと君の言う通り、
ยูจีเนี่ย
今でもアリスのことが何より大切なんだろうなって。
ยังห่วงอลิสอยู่แล้วก็ มากกว่าใครอื่นๆในโลกใบนี้ด้วยซ้ำไปเลย ก็
そうなのね、
อย่างนั้นเหรอคะ
やっぱり。
อย่างนั้นเหรอคะเนี่ย
セルカは
เซเค
ユージオのことが好きなんだ。
แล้วเธอคิดยังไงกับยูจีล่ะ เอ๊ะหนูล่ะคะ
そんなんじゃないわよ。
ก็ไม่มีอะไรพิเศษนี่คะนี่ไม่ใช่ความผิดของหนูซะหน่อยนี่คะ อีกอย่างนะแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ
私は姉様の顔だって覚えてないのに。
การที่ I don't even remember what she look like หนูน่ะจำไม่ได้ซะด้วยซ้ำค่ะว่าพี่อลิสหน้าตาเป็นยังไงนะคะนะคือรู้แหละว่าตัวเองมีพี่สาวแต่ว่าไม่ได้จำได้ขนาดนั้นนะครับนะ
ごめんなさい、
ต้องขอโทษนะคะนะ
取り乱したりして。
หนูว่าหนูดึงสติก่อนมาก่อนค่ะ
いや、その、
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร การที่
泣きたい時は
เธอได้ร้องออกมาแล้วระบายออกไปอ่ะไม่ใช่เรื่องน่าอายนะ
泣いた方がいいと思うよ。
うん、そうね。
อ๋อค่ะ ดีขึ้นนิดหน่อยแล้วล่ะค่ะนะ
になったわ。人の前で泣いたのは
การที่หนูอ่ะไม่ค่อยได้ร้องไห้ต่อหน้าใครมาเป็นเวลานานแล้วล่ะค่ะนะ
ずいぶん久しぶり。
へえ、
คิริโตะมึงไปจี้ใจดำอ่ะเออใช่ปะ
すごいな、セルカは。俺なんて、この年になっても人前で泣きまくりだ。
อ๋อน่าประทับใจจังเลยนะที่ฉันได้ช่วยทำให้เธอได้ปลดปล่อยน้ำออกมา <laughs> น้ำตานะครับนะแห่งความสุขครับผมนะ <laughs> กับเกมอย่างนี้มึงก็ยังจะนะ
あれ、キリト、記憶が戻ったの？
確か、
ว่าไงดีล่ะ คือยูจีบอกว่า
果ての山脈にある洞窟を抜けて、
พวกเขาเนี่ยกับอลิสเนี่ยไปที่
闇の国の土に手を触れてしまったからって聞いたけど。
ภูเขา ที่อยู่นั่นแหละครับผมนะดินแดนแห่งความมืดนะครับนะ แล้วข้ามพรมแดนไปพอดี
そう、
อย่างนั้นเหรอ
果ての山脈を。
ภูเขาจุดสิ้นสุดสินะ
大丈夫か、セルカ。
โอเคไม่ได้เสียเคออกกูว่าแล้วกูเดาได้แล้วว่าต้องเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ
ええ、平気よ。
ไม่เป็นไรค่ะ
教えてくれてありがとう。
ขอบคุณนะคะที่บอกหนู
せっかくの販促日なのに
กูเดาได้ละพอดโชเน้นต้องมานะครับนะ
引き止めちゃって
คิริโตะ
なあ、
ครับผม
村長さん、
มีอะไรหรอครับหัวหน้า
なんで。
セルカを見なかったか？
เห็นเซเคไหม
セルカ？
นั่นไงครับผมนะ
さっきまで話をしていましたが、
ผมก็เพิ่งบอกกับผมก็เพิ่งจะคุยกับเธอไปนะครับ
その後はどこに行ったのか。
แล้วเราก็แยกกันไป หลังจากนั้นเอ้าเดี๋ยวก่อนนะครับ
あ、家にいないんですか？
เธอไม่ได้แวะกลับมาบ้านหรอครับหัวหน้า
教会にも村の中にも
ก็ไม่นะสิเธอก็ไม่ได้ไปที่โบสถ์ด้วยอ่ะหรือไม่ได้ออกจากหมู่บ้านเลยอ่ะ
セルカの姿が見当たらないのかね。
คือตอนนี้ซิสเตอร์อาซาเลียน่ะก็มาบอกว่าไม่เจอตัวเหมือนกัน
セルカの行方はわからない。
อธิบายเรื่องราวทั้งหมดครับ
そんな、
ไม่นะ เซเคหายตัวไปอย่างนั้นเหรอ
セルカがいなくなった。
この場所に心当たりはないか？
พอจะเดาได้ไหม ไอ้คิริโตะมึงก็ทำเป็นเออนะครับนะจะรู้ไหมล่ะ ก็ เอาจริงๆยูจีจะรู้เรื่องไหมล่ะยูจี
俺、アリスが整合騎士に連れて行かれた理由を
ทำไมนายถึงไม่บอกล่ะว่า
なぜセルカに教えなかったんだ？
อลิสโดนพาตัวไปได้ยังไงให้กับเซเคได้รู้ตอนนี้นั้นน่ะก็คือฉันจำได้เลยว่าเซเคเคยถามเหมือนกัน
言わなかったのか。
แต่ฉันก็ไม่มั่นใจว่าทำไมกันนะ ฉันถึงเลือกที่จะไม่พูดออกไป
はっきりした理由があったわけじゃないんだけど、
ต่างคนต่างมึนครับผมนะต่างคนต่างไม่รู้คำตอบในใจตัวเองนะครับนะ ไม่มั่นใจในตัวเองด้วยซ้ำเลยบางทีฉันอาจจะยังกลัวไม่กล้าจะบอกเลย
不安だったのかもしれないね。
คือประมาณนั้นยังอยู่ในจังหวะช็อก
セルカがアリスの後を追いかけてしまいそうで。
ฉันอาจจะกลัวว่า บางทีเธออาจจะไปตามหาอลิสอีกทีหนึ่งก็ได้
それだ。
กูเดาได้แล้วความผิดก็คือเป็นของกูนี่เอง เอาอะไรเหรอ ฉันนี่แหละเป็นคนบอกเซเคเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับอลิสที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่
教えちゃったんだ。アリスが闇の国の土に触れた話を。
นั่นก็คือเกิดขึ้นที่ไอ้ตรงข้ามเขตแดนของดินแดนแห่งความมืดนั่นไง
セルカはきっと
ง่ายๆก็คือมึงแหละความผิดมึงนะครับแต่ว่ามันดึงหน้านะว่าตัวเองไม่ได้ผิดนะครับนะ
果ての山脈に行ったんだ。
บางทีเธอน่าจะไปที่หุบเขาแห่งจุดจบแน่ๆเลย
それはまずいよ。
โอ้ยไม่ดีแล้วล่ะ
村の人に気づかれる前に早く追いかけて連れ戻さないと。
พวกเราต้องรีบไปพาตัวเธอกลับมาก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้น
いや、今すぐ追いかけても間に合うかどうか。
แต่ไม่มั่นใจสินะ ถ้าเกิดว่าพวกเราไปเนี่ย
もしかしたらもう洞窟に着いているかもしれない。
บางที ป่านนี้เธอน่าจะไปถึงตรงนั้นแล้วมั้งน่ะ
念のために聞いておきたいんだけど、
โอเค ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องไปฟันฝ่าแล้วก็พาตัวเซเคกลับมา
もしセルカが闇の国に入ったら、
ถ้าหากเซเคข้ามไปแล้วเราก็
その場ですぐ整合騎士に捕まってしまうの。
พวกกองอัศวินเนี่ยจะต้องมาจับเธอไปด้วยอีกคนแน่ๆ
いや、
ไม่
整合騎士は多分
จนกว่าจะถึงวันพรุ่งนี้ถึงจะมีกองอัศวินมาช่วยเหตุการณ์มันไม่ได้แบบว่าประจวบเหมาะเหมือนใน6ปีที่แล้วแน่ๆ
翌日にやってくると思う。6 年前はそうだった。
โอเคไหม
そうか。
โอเคงั้นก็ดีในกรณีที่เลวร้ายที่สุดก็คือว่าเราจะต้องไปตามตัวเธอก่อน
じゃあ最悪の場合でも、まだセルカを助けるチャンスはあるわけだ。
何を考えてるのさ、キリト。
เอาละมีแผนหรือเปล่าล่ะคิริโตะ